สวัสดีครับผม หนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วนะครับ คราวนี้ก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะครับ เพราะว่า บางครั้งเวลาเป็นหน้ากากอีกาเนี่ย เทสบางอย่างมันต้องมีการ ถอดการสวมการสวมการถอดวุ่นวายน่าดู เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ รีวิวอะไรที่ต้องวางบนหัวบนหน้าเนี่ย ผมจะเปลี่ยน กลับมาเป็น หนูทดลอง Lazada คนเดิมครับผม แต่ถ้าเป็นเป็นอะไรอย่างอื่นนะครับ ผมก็จะเป็น หมออีกา โอเคครับ คราวนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับผม มันเป็น ผมว่ามันจะกลายเป็น prop ผมในอนาคต ผมหามาได้ในราคาถูกที่สุดละ คือที่ราคา สิบเก้า บาท มันคืออะไรล่ะครับ มันก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันคือ หนวดเคราปลอมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเป็น prop นะครับผม เอามาเป็น prop เพื่อ อืม ฮับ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  มันเป็นยังไงเนาะ ถ้าผมเกิดต้องใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย อ๋อ ปาก อืม เยอะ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 วุ่นวายนะดู อือหืออือหืออือหือ เกะกะน่าดู อือหือ เออว่ะ เข้าท่า เออ นี่จะเป็นอีก character หนึ่งก็ได้นะเนี่ย อ่า เป็นใครก็ไม่รู้ อย่างนี้เป็นใครดีอะ หมออีกาก็คนหนึ่ง หนูทดลอง Lazada ก็อีกคนหนึ่ง อันนี้เป็นใครดี ตอนนี้ยังคิดชื่อไม่ออก เอาเป็นว่านี่นอกจากจะเป็น prop แล้วอาจจะเป็นอีก character หนึ่งในการ รีวิวสินค้าของผมก็ได้นะ อืม เอาไว้เดี๋ยว เดี๋ยว อืม คราวหน้ามาเจอกัน ตอนนี้เดี๋ยวอธิบายตัวนี้ก่อน โอ้ คือวัสดุเหรอ ผมว่ามันก็ความแข็งแรงทนทานในระดับราคา สิบเก้า บาท ผมถือว่านี่โอเคคุ้มค่า นะ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ มันเป็นขนแปลกๆ อ๋อ ต้อง เราต้องจัดเองด้วยอ่ะนะ ซึ่งมันก็ เข้าท่าพอสมควรนะ สิบเก้า บาทนี่คุ้มค่า ถือว่าไม่แพงมาก ผมว่าจะสั่งสำรอง เพราะว่าถ้าผมยึดตัวนี้เป็น character แล้วเนี่ย วันหนึ่งนะถ้ามันเกิดขาดมันหลุดมานี่ผมไม่มีใช้นะ แต่ต้องคิดว่าไอ้ตัวนี้จะเอาไปรีวิวเรื่องอะไรดี เออ อืม โอเค เรามาให้คะแนนดีกว่า วัตถุดิบดีไซน์โอเคเข้าท่าเลยนะเนี่ย วัตถุดิบก็โอเค ดีไซน์ก็ลงตัวนะแล้วเข้ากับรูปหน้า แล้วก็ เพียงพอเหมาะสมกับการใช้งานราคาก็แค่สิบเก้าบาท แบบนี้สั่งเพิ่มได้สั่งเพิ่ม ปัญหามีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นล่ะครับผมใส่แล้วมันคัน <laughs> แต่มันมีวิธีแก้ไข ไอ้ผมก็บ้าจริงๆเวลาเอาอะไรมาสวมหน้าผมจะต้องเอาไอ้นี่มาสวมตามเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เออแปลกแล้วพอถอดออกนี่ก็เป็นอีกคนนะอ่า ถอดออกก็หน้าเป็นอีกคนเพราะฉะนั้น character เป็นอีกอย่างหนึ่งเสียงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ผมก็บ้าไม่รู้อะไรใส่หน้าต้องเอามาเทียบกับตัวนี้ อือโอ้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เห็นปากนี่หนวดอาจจะมองไม่เห็น ว่ามันได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่าแต่โอเคมัน สิบเก้าบาทนะ อืมหนวดอยู่ในปากอย่างนี้เนี่ย โอ้นี่ไม่เข้ากันเลยฮะอันนี้จะช่วยกันช่วยกันไม่ให้ ไม่ให้คันก็จริงแต่มันจะมองไม่ออกว่าเป็นอีกคนนึง แล้วถ้ามาคุมมาอย่างนี้โอ้ มันก็เหมือนไอ้โม่งไม่ได้มีไม่ได้มี รายละเอียดอะไรโอเคมากมายเลย อืม สรุปมันต้องใส่เดี่ยวๆเพียวๆมันต้องใช้ใส่รีวิวอะไรที่กวนๆแล้วก็ ใช้ระยะเวลาไม่มากเพราะยิ่งใส่นานก็คันในฝั่งที่มันจะคัน หรือไม่ผมก็ต้องหาวิธีทำไงก็ได้ไม่ให้มันคัน ซึ่งจะต้องหาวิธีปกป้องตัวเองจากผ้าตัวนี้อ่ะนะ รีวิวให้รู้แล้วกันนะครับผมเผื่อเขาจะใส่ออกงานแฟนซีใส่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะครับผม ก็ ผมว่าคุ้มค่าที่สิบเก้าบาทแต่ข้อเสียของมันคันครับคัน โอเคนะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูใหม่ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ